สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ มีลูกค้านะครับ จากอำเภอสังขละบุรีนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวเอ้ย ขออภัยครับเป็นเครื่อง คาวาม่านะครับ กับทางร้านเรานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ155พัด รุ่นสวิตช์กุญแจนะครับติดไดสตาร์ทนะครับ ก็วันนี้ส่ง2เครื่องเลยนะครับ เครื่องแรกนะครับแพ็คใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ เครื่องแรกส่งที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เครื่องที่2ก็จะส่งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็จะโชว์เครื่องให้ลูกค้าจะแกะเครื่อง ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ พ่อ คุณลูกค้าเนี่ย ครับ เป็นเครื่องคาวาม่านะครับ สินค้ามีรับประกัน2 ปีนะครับ
เนี่ยมี คู่เดียวนี่วะนี่
จากทางบริษัท คาวาม่านะครับ
ฮะ
ขารับประกัน2 ปี ถ้าลูกเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกัน2 ปีนะครับ ก็สามารถโทรเข้าเบอร์ service นะครับ เบอร์ service ของบริษัทนะครับ เครื่องจะไม่รับประกันยกเว้นกรณีนะครับ ยกเว้นกรณีเอาไปใช้ใน ฟาร์มหมูนะครับ เป็นพวกติดแก๊สนะครับ เครื่องจะไม่รับประกันเลยนะครับ แล้วก็น้ำในหม้อน้ำแห้ง เครื่องก็จะไม่รับประกันนะครับ ขอให้ลูกค้าเช็คดูน้ำในหม้อน้ำด้วยนะครับ อย่าให้น้ำ ในหม้อน้ำแห้งนะครับ เราก็จะเอาเครื่องขึ้นนะครับใช้เครนยกขึ้นนะครับ
16ตัวเลยเนี่ย
นะครับ รุ่น ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ มาระวังสายด้วย ก็จะเป็นสายพ่วงใส่แบตนะครับ เครื่องเขาก็แถมมาด้วยนะครับติดกับเครื่องมาเลยนะครับ เครื่องคาวาม่านะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ Made in Thailand นะครับ มีโรงงานนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ
ยังไม่พูดเรื่องบ่อยเลย
สินค้าก็มีมอก.รับรองนะครับ ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ อะไหล่เครื่องก็หาได้ทั่วไปเลยนะครับ อะไหล่เครื่องคาวาม่า
ยังไม่พูด
ครับ มอก.รับรองนะครับ
500คนต้อง
เติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าต่อนะครับ
2,700
น้ำมันเครื่องจะเติมแค่ 2.8 ลิตรนะครับ มีสติ๊กเกอร์บอกอยู่นะครับ เติมแค่ 2.8 ลิตรนะครับ
แม่เนาะ
เราจะเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำในหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เติมผงกันสนิมในหม้อน้ำให้นะครับ
อยากให้อยู่ข้างหลังครับ
แล้วอย่างสุดท้ายก็จะเติม น้ำมันดีเซลให้นะครับ จะเติมให้ลูกค้าครึ่งถังนะครับน้ำมันดีเซล เราเติมน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับ ราคาเครื่องคาวาม่านะครับ ก็อยู่ที่ 36,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ จะส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทาง อำเภอที่ ลูกค้าอยู่นะครับ อำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต่อไปเราก็จะเติม ผงกันสนิมนะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำมันต่อนะครับน้ำมันดีเซลนะครับ หรือน้ำมันโซล่านะครับ จะเติมให้ลูกค้าครึ่งถังนะครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับ ร้านอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเลยนะครับตรงข้ามศาลพระพรหมใหม่ ใกล้ๆกับนกกระทาใหม่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องคาวาม่าครับอยู่ที่ร้านก็มี ทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่10 แรงขึ้นไปจนถึง18 แรงเลยนะครับ มีแบตเตอรี่รองเครื่องนะครับไม่ได้แถมนะครับ คือทางร้านเอามาใช้รองเครื่อง ให้ลูกค้านะครับ ใช่ปะ จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ใช้สวิตช์กุญแจนะครับสตาร์ท พอแล้วบัด ก็ลองเครื่องให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะแพ็คใส่กล่องนะครับ ไปส่งให้ลูกค้านะครับ ที่ไปรษณีย์นะครับ ครับ แล้วก็จะเอาแพ็คขึ้นส่งขึ้นรถ นะครับ ไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0869626161 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0627545665 นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับขอบคุณครับ